ยินดีด้วยคุณได้รับเงินนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง จี บี พี นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมได้รับมาฟรีนะครับ สามารถทำได้ฟรีทำได้จริงนะครับ ไม่ต้องลงทุนด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้เงินฟรีแบบนี้ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของเว็บไซต์ Givvy นะครับเป็นเว็บที่เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเงินนั่นเองนะครับที่ทางแอปเนี่ยเขามีให้เราเล่นเกมนะครับแล้วก็เก็บคะแนนแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเป็นเงินแล้วก็ถอนเงินในเว็บไซต์นี้นะครับ ผมได้อัปเดตนะครับสอนเกี่ยวกับการรับลุ้นรับเงินฟรีไปแล้วนะครับหนึ่งคลิปเนาะเงินรางวัลสูงสุดหรือว่าแจ็คพอตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสิบแปดปอนด์นะครับผมก็ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทไทยนะครับอันนี้ผมก็ได้ไปร่วมสนุกแล้วก็ร่วมเล่นมานะครับก็ได้รับมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง จี บี พี นะครับกดยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ อันนี้ก็วิธีการเข้าสู่ระบบก็มีแบบนี้เลยนะครับ Facebook แล้วก็ Google นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าสมัครนะครับก็สมัครได้นะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะโอเคนะครับผมสำหรับกิจกรรมที่เราไปลุ้นรับเงินเนี่ยก็สามารถทำได้ฟรีนะครับ เราทำอย่างไรนะครับผมเมื่อเราเข้าในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ให้เรามาดูตรงนี้นะครับอ่าทั้งทั้งคอมแล้วก็มือถือเนี่ยทำได้เลยนะ Android iOS นะครับให้เราดูตรงนี้นะครับผมมันเขียนคำว่าแจกของนะครับที่เป็นยอดนะครับแปดหนึ่งแปดนะครับ จี บี พี นะครับผมก็ให้เรากดดูทั้งหมดนะครับตรงนี้เลยกดเข้ามานะครับ อ่าสำหรับตรงนี้นะครับเป็นการลุ้นรับเงินฟรีนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสิบแปดปอนด์นะครับประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทไทยนะครับหนึ่งปอนด์เนี่ยมีค่าเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทนะครับยอดที่ผมได้รับมาเมื่อกี้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับก็เป็นเงินบาทไทยประมาณ ห้า บาทนะครับผมอันนี้ผมได้ทำฟรีนะครับวิธีการลุ้นรับฟรีเนี่ยทำอย่างไรนะครับหนึ่งเลยนะครับเราจะต้องมีตั๋วก่อนนะครับตั๋วก็คือตรงนี้ด้านบนเห็นไหมจะมีตั๋วนะครับที่เป็นสีชมพูนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะนี่ตรงนี้อันแรกเลยนะเจ็ดแปดแปดเนี่ย ตั๋วตรงนี้เราจะต้องมีก่อนนะครับวิธีการรับตั๋วเนี่ยทำอย่างไรนะครับสำหรับการหาตั๋วฟรีนะครับก็คือตรงนี้นะครับผมเขาเขียนบอกไว้อยู่นะครับ รับสามตั๋วนะครับผมรายวันสำหรับการเข้าสู่ระบบในแต่ละแอปและห้าตั๋ว นะครับสำหรับการทำภารกิจที่สำเร็จนะครับ แต่ละแอปคืออะไรนะครับก็คือมาดูที่หน้าแรกนะครับก็คือแต่ละเกมนะครับที่เราดาวน์โหลดจาก ค่าย Givvy มานะครับมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับทั้งหมดเจ็ดเกมนะครับผมเราสามารถไปดาวน์โหลดกันได้วิธีการสมัครวิธีการใช้งานนะครับผมจะแนบไว้ให้ทุกแอปเลยด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถกดเข้าไปใช้งานกันได้ก็คือเข้าไปเช็คอินทำภารกิจในแอปเกมต่างๆนะครับเราก็จะได้รับตั๋วพวกนี้มาอันนี้ผมก็ทำภารกิจเองนะครับเล่นเองเนี่ยผมก็ได้รับตั๋วมานะครับผม พอเรามีตั๋วแล้วนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับผม อ่า ตั๋วนี้ก็สามารถใช้ลุ้นรับเงินได้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ จะมีให้เราเข้าไปร่วมเล่นนะครับ เพื่อที่จะลุ้นรับเงินรางวัลนะ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเรามีตั๋วอ่าหลักหมื่นขึ้นไปนะครับ หรือว่ามีตั๋วเยอะมากๆเนี่ย ก็ให้เรามาเล่นที่ราคาแบบเงินรางวัลเยอะๆหน่อยนะครับ สิบ อ่า สิบปอนด์ขึ้นไปนะครับ ผมก็ให้เราเล่นเยอะๆเลยนะครับ ถ้าเรามีตั๋วน้อยนะ ผมแนะนำให้เราเล่นแบบต่ำๆเลยนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดสี่หนึ่ง หรือว่า หนึ่ง ปอนด์อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าโอกาสที่เราจะได้เนี่ย มัน มันมีเยอะกว่านะครับ เนี่ย G ศูนย์จุดหนึ่งสอง จี บี พี เนี่ย มันมีคนลงไปแค่ สามร้อยหกสิบสาม ตัวเอง เวลาก็จะหมดละอีก สิบสี่ นาทีนะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับ ถ้าเรามีตั๋วเยอะเราก็เกทับไปเลยนะ กดคำว่า join นะครับ นี่กดเข้าไป แล้วก็ถ้าเรามีตั๋วน้อยแล้วก็อยากจะเอาไปเล่นอย่างอื่นบ้าง ก็กดบวกเอานะครับ ถ้าเราอยากจะใส่ตรงนี้หมดเลยเราก็กด max ไปเลย ใส่ทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่า อันนี้อีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ เนี่ย อย่างเช่นมีคนลงนะครับ หกร้อย หกร้อยสามสิบเอ็ด ตั๋วนะครับ เนี่ยดูตั๋วตรงนี้นะ นี่ครับ แปดร้อย กว่าตั๋วนะครับ ผม ผมจะใส่ หนึ่งจุดหกสาม นะครับ ทั้งหมดเลยนะ นี่ครับ เจ็ดแปดแปด นะครับ กดจอยไป อีก เจ็ด ชั่วโมงจะทำการสุ่มนะครับ ถ้าเราลงไปแล้วนะครับ มันจะมีติ๊กถูกขึ้นนะครับ ถามว่าลงต่อได้ไหม ลงได้นะครับผม นี่ลงต่อได้นะ ถ้าเรามีตั๋วเพิ่มนะครับ เราจะลงอันไหนก็ได้นะครับ ลงได้ทุกอัน ลงได้ไม่จำกัดนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ ด้านขวามือนะครับ จะเป็นอ่ารางวัลที่มีผู้ที่เขาได้รับรางวัลไปนะครับ ผมก็จะแสดงตรงนี้เลยนะครับ นี่ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับมานะครับ โอเคนะครับ ผมเพื่อนๆก็ลองไปอ่าสมัครใช้งานแล้วก็ดาวน์โหลดเกมมาเล่นกันดูนะครับ วิธีการดาวน์โหลดเกมต่างๆเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ ต่อมานะครับผมเมื่อเรามียอดเงินด้านบนแล้วนะครับ เห็นไหมผมมี ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ ตรงนี้นะครับผม อ่าเราก็สามารถไปถอนเงินได้นะครับ ให้เราดูที่ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีเมนูอยู่นะครับ สามขีดนะ ถ้าเป็นในมือถือนะครับ ให้เราเลือกไว้ที่ สามขีดบนซ้ายนะครับ แล้วก็เลือกไว้ที่แลกเปลี่ยนก่อนนะครับ แลกเปลี่ยนก็คือคะแนนที่เราได้จากการเล่นเกมเนี่ย เราสามารถนำมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินก่อนได้เลยนะครับ นี่ นะครับ เราก็กดบวกไปเลยนะครับผม สมมติว่าเกมนี้เนี่ย ผมเล่นทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเกมนี้นะครับ คะแนนทั้งหมด ห้า เกมนะครับ จะรวมเป็นหนึ่งครับ ไม่มีแยกกันนะ แต่ถ้า Givvy แล้วก็อ่า Play and Earn เนี่ย จะคะแนนแยกกันนะครับผม คะแนนจะแยกกันนะ อันนี้เราสามารถทำทั้งหมดได้เลยนะครับ เราสามารถเอาคะแนนทั้งหมดทุกแอปนะครับ รวมใน อ่าเว็บไซต์นี้เว็บเดียวเลยก็ได้นะครับ เวลาเราถอนเนี่ยก็รวมกันได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าต้องทำแบบไหนนะครับ ตัวนี้เราก็แลกเปลี่ยนคะแนนก่อนนะครับผม ผมมี หมื่นห้าพัน นะ ผมก็จะแลกเปลี่ยนนะครับ ให้เราดูยอดด้านบนขวานะครับ มี ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแลกยอดนี้ดูว่ามันจะบวกเพิ่มไปเท่าไหร่นะครับผม โอเค กดแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ คำว่าแปลงนะครับ ยอดเงินจะขึ้นไปรวมที่ด้านบนนะ นี่นะครับ ผมก็ได้มาที่หนึ่งกว่าเลยนะครับผมหนึ่งจุดกว่าเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับผม Play and Earn นะครับ มีอยู่ สองพัน เราก็แลกไปเลยนะครับ แลกไปเลยนะครับผม โอเค กดแลกไป แล้วก็กดแป้งเหมือนเดิมนะครับ ยอดเงินจะรวมที่ด้านบนนะ ทั้งหมดเลยทุกแอปนะครับ เราสามารถแลกเปลี่ยนคะแนนได้นะครับผม โอเค ประมาณนี้เนาะ พอเราแลกเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดที่สามขีดด้านบนซ้ายเหมือนเดิม แล้วก็เลือกไปที่คำว่าถอนหรือว่า withdraw นะครับ การถอนเงินนะครับ ก็มีเจ็ดช่องทางให้เราเลือกถอนนะครับ แต่ผมแนะนำที่จะถอนนะ เป็นในส่วนของกระเป๋า Coinbase จะดีกว่า อันนี้จะดีที่สุดนะครับ ผมแนะนำเลย Coinbase จะง่ายที่สุด แล้วก็เร็วที่สุดสำหรับการถอนเงินนะครับ ขั้นต่ำเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ อันนี้ก็สามารถไปเลือกถอนได้นะครับผม การถอนเงินของ Coinbase เนี่ยผมถอนมาหลายครั้งแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ หลายครั้งและสำหรับเกมต่างๆนะครับ ผมก็สามารถไปทำได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ในเว็บเนี่ยมันมีในส่วนของแบบสำรวจด้วยนะครับ ตรงนี้เราสามารถไปทำแบบสำรวจได้นะครับ นี่ครับ เราจะได้รับหนึ่งร้อยนะครับ ผม หนึ่งร้อย เหรียญทองนะครับ เอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินนั่นเองนะครับ ส่วน Invite Friend นะครับ เมนูสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือการเชิญเพื่อนนะครับ อ่า สูงสุดถึง สามร้อย ดอลลาร์นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปแยกไปแล้วนะครับ ก็ไปดูกันได้ในช่องเลยนะครับ อ่า สามร้อย ดอลลาร์นะครับ เราจะทำอย่างไรถึงเราจะได้รับ ได้รับตรงนี้ก็คือ เราจะต้องนำลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปเชิญชวนเพื่อนนะครับ ไปแนะนำเพื่อนให้มาใช้งานในส่วนของเว็บไซต์หรือว่าแอปต่างๆนะครับ ผมแค่นั้นเองนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะได้รับตรงนี้ไปนะครับผม โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็สามารถไปลุ้นรับเงินฟรีได้นะ ไม่ต้องลงทุนด้วยนะครับ อ่า แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินรางวัลแล้วนะครับ ผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ ผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ